ดีค่ะ หนูชื่อนันเน่ค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำการตรวจสุขภาพหมาประจำปีค่ะ
คุณหมอนันเน่คะสุนัขต้อง
คะ
ฉีดวัคซีนบ่อยแค่ไหนคะ
อย่างน้อยควรได้รับวัคซีนกระตุ้น 2-3 ครั้งค่ะ ห่างกัน 2-4 สัปดาห์ค่ะ
แล้วสุนัขที่อยู่แต่ในบ้านต้องรับวัคซีนไหมคะ
ควรได้รับค่ะ เพราะว่าสุนัขก็สามารถติดเชื้อโรคได้ค่ะ
ดูแลสุนัขหลังฉีดวัคซีนต้องทำยังไงบ้างคะ
ควรมีอาหารและน้ำที่พอเพียงและไม่อยู่ในสภาวะเครียดค่ะ ควรกำจัดเห็บหมัดและถ่ายพยาธิเป็นต้นค่ะ
การหลังฉีดวัคซีน สุนัขจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ
มีอาการซึมเบื่ออาหาร เป็นไข้บวมบริเวณที่ฉีดได้บ้างค่ะ เรามารู้จักวัคซีนหมากันค่ะ 1. หวัดและหลอดลมอักเสบ 2. วัคซีนรวมค่ะ 3. วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
หลายคนคงสงสัยว่าวัคซีนรวมของสุนัขเนี่ยประกอบไปด้วยวัคซีนอะไรบ้าง วัคซีนรวมของสุนัขประกอบไปด้วย วัคซีนสำหรับป้องกันไข้หัดสุนัข ป้องกันตับอักเสบ ป้องกันพาราอินฟลูเอนซ่า ป้องกันพาโวไวรัส ป้องกันเลปโตสไปโรซิสและป้องกันโคโรนาไวรัสค่ะ นอกจากนั้น วัคซีนรวมของสุนัขยังมีอีกสูตร เพื่อป้องกันไข้หัดสุนัข ป้องกันโรคตับอักเสบ ป้องกันพาราอินฟลูเอนซ่า ป้องกันพาโวไวรัส โรคพิษสุนัขบ้า และป้องกันเลปโตสไปโรซิส แล้วการกำจัดเห็บหมัดไรทำยังไงบ้างคะ
การกำจัดเห็บหมัดไรมียาหยอดล้างทุก 12 สัปดาห์ค่ะ ต่อมาเรามารู้จักตารางฉีดวัคซีนกันค่ะ ลูกหมา 3-5 สัปดาห์ ฉีดวัคซีนหวัดแล้วโรคหลอดลมอักเสบ 6-8 สัปดาห์ ฉีดวัคซีนรวมเข็มที่ 1 8-10 สัปดาห์ ฉีดวัคซีนรวมเข็มที่ 2 12 สัปดาห์ ฉีดวัคซีนรวมเข็มที่ 3 และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเข็มที่ 1 ค่ะ 16 สัปดาห์ ฉีดวัคซีนรวมเข็มที่ 4 แล้วป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเข็มที่ 2 ค่ะ จากนั้นทุกปี ฉีดวัคซีนโรคหวัดและหลอดลมอักเสบ วัคซีนรวมและโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ หวังว่าทุกคนคงรู้วิธีการตรวจสุขภาพหมา ประจำปีแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ